สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็นะครับพบกับผมอีกนะครับ นะครับทางช่อง YouTube นะครับช่อง แอมเฮฮานะครับวันนี้นะครับมาเข้าสวนมา ตัดหญ้านะครับในสวนยางนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับนะ มาถึงนะครับ ศาลานะครับก็คือกระท่อมด้านหลังนี้นะครับนะ ที่พัก ในสวนยางนั่นเองนะครับที่บ้านเราก็เรียกว่า หนำหรือภาษากลางก็กระท่อมนะครับนะ มีนะครับ น้องงูนะครับซึ่งเป็นงูบ้านเราก็เรียกว่างูเขียวพระอินทร์นะครับนะมานอนรอนะครับอยู่ สองด้วยกันนะครับนะเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับว่าน้อง คุ้นนะเหมือนเหมือนจะคุ้นนะครับแต่เห็น ไม่ไปไหนเลยนะครับผมก็ไม่ไม่อยากจะไปไล่เขานะครับให้เขาอยู่ถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่เขาไม่ได้ทำร้ายเรานะครับและไม่มีพิษด้วยนะครับซึ่งเป็น งูเขียว พระอินทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถพบได้ตาม บ้านเรานะครับทั่วไปตามในป่าใน สวนอะไรอย่างนี้นะครับ จะกินพวกแมลงจิ้งจก เป็นอาหารเป็นอาหารนะครับนะเป็นอาหารนะครับซึ่งถ้ามองดูดีด้านหลังผมนะครับ น้องเหมือนจะดูกล้องอยู่ด้วยนะครับเห็นหรือยังครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับผม งูเขียวพระอินทร์นะครับ เพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ น้องสาวน้องดูกล้องด้วยนะครับ ทักทายนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ น้องนอนอยู่นะครับ น่าจะ ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับสองตัวนะครับอ่า ครับ อ่าเลื้อย นะครับ ครับผมเนี่ยแหละครับ น้องน่าจะตกใจยังอยู่ยังอยู่นะครับไม่ไปนะครับอยู่สอง น่าจะเป็นคู่นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับนะ น้องมาอยู่ที่ศาลา สักพักแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ไปไหนนะครับไม่เลยนะครับ เอ่อไม่มีพิษนะครับกลับ